นายนวนิต พลเคน ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ สาม ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเช้าเวลา เก้า นาฬิกา ผู้ตรวจราชการได้เข้าพบรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อหารือข้อราชการ จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ได้เป็นประธานการประชุมตรวจติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตร และขับเคลื่อนงานแบบบูรณาการในระดับพื้นที่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบที่สอง โดยมีนางสาวพจนา เสมา เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้ช่วยผู้ตรวจราชการระดับกรม ที่ปรึกษาภาคประชาชน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ซึ่งในการประชุมดังกล่าว ผู้ตรวจราชการได้มีการสอบถามหน่วยงานถึงผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงเกษตร ทั้ง สิบ นโยบาย รวมทั้งรับฟังปัญหา อุปสรรคการดำเนินงาน และความต้องการในระดับพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้ร่วมให้ข้อคิดเห็นผลการวิเคราะห์สภาพการผลิตการตลาดของสินค้าเกษตรที่มีมูลค่าสูงของจังหวัด เช่น มะม่วง ขมิ้นชัน แพะ และกุ้งก้ามกราม การวิเคราะห์ประเมินความเสี่ยงต่อปัญหาความเดือดร้อน และแผนงานโครงการต่างๆ ตามประเด็นการตรวจราชการ ตลอดจนติดตามผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี แผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ระดับจังหวัด ความสำเร็จในการขับเคลื่อนงานเชิงยุทธศาสตร์สำคัญ ในเรื่องของอัตราการขยายตัวของมูลค่าสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นและสินค้าเกษตรปลอดภัย และผลการติดตามเร่งรัดลูกหนี้กองทุนหมุนเวียนเพื่อการเกษตรและผู้ยากจน ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตร ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ณ กลุ่มแปลงใหญ่เกษตรสมัยใหม่ ข้าว ตำบลเดิมบาง อำเภอเดิมบางนางบวช และตรวจติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชน ณ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนเชิงเกษตรสร้างสรรค์สมหวังที่วังยาง ตำบลวังยาง อำเภอศรีประจัน ซึ่งผู้ตรวจราชการได้รับฟังผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรค และความต้องการของกลุ่มในการขอรับการสนับสนุนต่างๆ จากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งนี้ ผู้ตรวจราชการได้สั่งการให้หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตร บูรณาการการทำงานร่วมกันในการขับเคลื่อนงานตามนโยบายสำคัญของกระทรวง พร้อมทั้งร่วมกันหาแนวทางการแก้ไขปัญหา อุปสรรคและความต้องการในระดับพื้นที่ ในส่วนที่นอกเหนือจากระดับพื้นที่ ผู้ตรวจราชการจะนำไปหารือในระดับกรมและระดับกระทรวงต่อไป